遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX กันด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมPARIWAT ROBLOX นะฮะ วันนี้เราอยู่ในแมปโจโจ้ที่มีชื่อว่า Generic jojo Bizarre Adventure Game นะครับผมนะ มารอบนี้เราอาจเป็น EP 2 เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณยอดวิวคลิปแรกด้วยครับ ประมาณ 12,000 กว่าแล้วนะครับผมไวพอสมควรนะผมนี่ตกใจเลยทีเดียวเชียว ก็ทาง map นะครับได้ทำการเพิ่มระบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ shop นะครับ แล้วก็ระบบบอสนะครับผมนะ แล้วก็เพิ่ม Stand ตัวหนึ่งเข้ามาก็จะเป็น Star Platinum นั่นเองนะครับ ในสุดเขาก็เอา Star Platinum เข้ามาจนได้นะครับผมแล้วก็ทักด้วยนะ แต่ว่าทักมันทำยากนะครับผมก็ขอว่าด้วยแล้วกันนะถ้าผมหาไม่ได้นะครับ โอเคเรามาบอกโอกาสเกิด Stand แต่ละตัวกันเลยดีกว่านะC tier ครับก็จะเป็น WO นั่นเองนะโอกาสเกิด 30%เนาะแล้วก็ระดับ B นะครับผมก็ w a t e n e x นั่นเองนะครับ 30%นะครับแล้วก็ระดับ A ก็จะมี D4C แล้วก็ Go e p i l i นั่นเองนะ 15%นะครับแล้วก็ระดับ S tier นะครับก็จะมีStar Platinum แล้วก็ The World นะครับผม 5%นะครับโอเคไหมทุกคนเห็นระบบตังของเขาบ้างเนี่ยเขาเอาเงินมาเรื่อยๆเลยนะแล้วก็มีระบบเก็บitem storage กับ stand storage ไม่รู้อันนี้ผมให้คนดูดูหรือยังนะครับเราต้องได้อะไรจริงๆโอ้ WO คือมัน drop ยากมากอะนะครับเอ๊ะเป็นไรวะ เวลาผมอัดคลิปเนี่ยคือแม่ง lag คลิปหายแต่เวลาผมไม่อัดคลิปนะแม่งลื่นปื๊ดเลยนะผมนี่งงเลยทีเดียวเชียว โอเคครับผมก็ตอนนี้น่าจะยังไม่ support บนมือถือนะครับก็รอกันหน่อยละกันเนาะเผื่อเขาอาจจะทำให้นะครับเขากำลังทำ Stand อยู่เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่อยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับก็อ่านกันนิดนึงนะครับแล้วก็ในมือถือก็ยังไม่สามารถเล่นได้เนาะขออภัยทุกคนด้วยละกันนะครับ อยากเห็นหน้าตา Star Platinum มากเลยมันเป็นยังไงวะหายากขนาดนั้นเลยเหรอ อ๋อนี่ลูกแดงลูกแดง โอเคแนะนำให้เก็บของพร้อมกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เอา Stand Arrow เข้าไปข้างในก่อน นะครับรู้สึกว่า GUI มันมองง่ายขึ้นดีนะ ตอนนี้ผมมี The World อยู่เว้ย ปักเต็มหัว โอ้ WO Jesus เซิร์ฟ V แบบนี้ก็ยัง50 Robux เหมือนเดิมนะครับยังไม่เปิดให้ฟรีเนาะ ผมเอาประมาณ7นาทีละ ผมไม่รู้ว่าบอสหน้าตาเป็นยังไงแต่ผมจะไม่ไปตีมันแน่นอนนะครับ เอาจริงคอมผมแอบกระตุกนิดๆนะเนี่ยเวลาอัดแบบเนี้ยแม่งกระตุกกระตุกนะครับอันนี้ผมมีอยู่พันโอ้1,000โอ้โหกูอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนละนี่ซื้อเลยแล้วก็เสียไปเลย ได้เลย เฮ้ย อ๋อ White Snake โอ้โห White Snake งั้นเหรอ นึกว่าตัวจะแจ่มกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย ถ้างั้นเงินเกมนี้ได้เยอะมากเลยดิ นี่ครับ นี่คือ shop นะครับผม ตอนนี้ shop ก็มีแค่นี้แหละเนาะนะครับ ทุกคน แล้วก็ถ้าบอสดิโอเกิดเนี่ย ไอเทมที่บอสดิโอจะ drop เนี่ย ก็จะมี30% ก็จะเป็น Stone Mark 20% ก็จะเป็น Dio Diary นะครับผมนะ โอ้ shut up boy เสียงเพลงติดลิขสิทธิ์ copyright no โอ้ King Crimson ว่ะโถ่เก็บตังค์ก่อนแล้ว เก็บตังค์ก่อน นี่ไงลูกแดงอยู่นี่ เอิบ เอิบ เฮ้ยยา เก็บอันนี้ เก็บอันนี้เอาเข้าคลังก่อน เอิบแล้วก็รีครับ เอิบ นั่นแหละสวย หนึ่ง สอง สาม จีสัตเออ White Snake เนี่ย Star Platinum มันออกยากมากเลยอะผมจะเอามันให้ได้ กูจะเอามึงให้ได้ Star Platinum หมายถึงเอา stand นะ เอา stand มาเป็นของตัวเองนะ ไม่ใช่ อย่าคิดงั้น ขอร้อง please อ๋อ แล้วผมเก็บ stand แล้วแม่งหายไปเลยทีเดียวเชียว เอ้า เพื่ออะไรวะเนี่ย map ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง นี่ครับ ในมือถือถ้ามันเล่นได้ก็ลองเล่นกันดูแล้วกันนะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับ มาขอสุ่มหน่อยพี่ชาย เอ้ย โอ้ย ไม่นะ no boy โอ้ man มันได้งี้สิ อ่าฮะ ยิบ อึบ ยา Star Platinum โอ้ย White Snake มา มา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 ไม่เอา White Snake เก็บไอเทมก่อน เอา stand โลเข้าไป แล้วก็รีด้วยโลคะ มันสุ่มยากขนาดนั้นเลยวะทำไมเดอะโวได้ มันได้ดีกว่าวะ นี่แหละ มีร้านค้าง่ายขึ้นเยอะครับ Star Platinum อ๋อไม่นะ no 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 อยากได้ Star Platinum อ่ะ โอเค เก็บก่อน รี เย้ เออ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว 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 อึ๊บ โอ้โหไม่นะ เหมือนผมมาสุ่มเกลือให้คนดูดูอ่ะทุกคน คิดว่าไง ผมรู้ว่าทุกคนก็ชอบเว้ย ทุกคนชอบดูแบบนี้ใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบดูก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ <laughs> เป็นการขายของที่ epic มากผมบอกไว้ก่อน ไม่มีใครทำได้เหมือนผมอีกแล้ว เพราะผมเก่งมาก เดี๋ยววัดงงกับระบบ อึ๊บ ลูกแดงมันเกิดแถวนี้เหรอ แถวนู้นไม่ค่อยเกิดเลย มันไม่เกิดเลยดีกว่า มันเกิดแต่แถวเนี้ยนะครับ อยากได้ Star Platinum งา เอา Star Platinum มาให้ผมเดี๋ยวนี้ เก็บไปก่อนนี่ลูกอะไรลูกแดง อึ๊บ อึ๊บ เสียบไปเลย เสียดายเนาะไม่มีเสียงโกเอฟิเลียสน่าจะเป็นเสียงผู้หญิงไงน่ารักตามุตามิ รู้แล้วว่ามีความฝันแต่ฉันไม่ได้ถามนายเลยนะจูรุโน่บานาน่าแมน จูรุโน่บานาน่า ซูมไป ตามหาสแตนสตาร์ที่นำแบบไม่หยุดยั้ง What เอ้า ผมกลายเป็นไอ้นูบปะ อยู่ๆผมก็ได้เป็นไอ้นูบเอ้ยผมได้ยินเสียงเพลงสติลบัลลันปะ นี่ผมไม่ได้ตาฟาดแต่ผมได้ยินจริงๆ ไอเทมไม่มีอะไรเลยในตัว <laughs> ไม่น่ามีอะไรเกิดงั้นผมซื้อเลยละกันพี่ชาย ซูมไปเลย มาสไตล์นั่นต้องมาแล้วอย่างเงี้ย มาเหอะ1 2 3โอ้จีส กังฟูบอย โอ้ย สุ่มยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ คิดว่าจะเจ๋งขนาดนี้เลยเหรอสุ่มยากคิดว่าสุ่มยากแล้วเฟี้ยวเหรอฮะ ไอเพลงรีเพย์ชนะก็ไปไรชนะ ฮ่า ฮึบโอ้โหทุกคนผมบอกเลยนะถ้าใครอยากได้ถ้าใครได้มานี่ผมบอกเลยน้ำตาแทบร่วงอ่ะ มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ สุ่มมาไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ มาน่ะไม่จริงใช่ไหม มันสุ่มยากขนาดนี้เลย นี่ขนาด 2% นะเดอะโวยังออกง่ายกว่าเลยอะ อย่าไปกลัวละรอบเนี้ยไปสุ่มไปเรื่อยอึ๊บ เอ้ยได้แล้วโอ้ โอ้ยนอนน่ารักตามุตามิ อย่า นะ น้อง มันน้องเสียงเงี้ย
ツケは必ず払ってもらうぜ。
โอ้นอนเอ้ย ท่าคุณทุน โอ้ยนอน นี่ มีท่าอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ เจ๋งโอร่า ฮะท่าอะไรอะ เจ๋ง นอนมีเสียงเพลงปะ เอ้ยมีเสียงเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ไม่ล่ะโคตรเท่ เจ๋งครับน้องกว่าจะได้ มันเท่ดีอ่ะนอน หยุดเวลา ปุ๊บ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 กด V คืออะไรอ่ะ โอ้อัปคัตที่หน้าหนึ่งทีใช่ไหม กดตัว J ได้ไหมกดอะไรไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลย ไม่นะนอน โอ้ยตังเยอะมากครับรอดูครับว่าอนาคตจะมี stand อะไรอีกนะครับผมนะ เรารอดูอย่างเดียวเลยครับนะฮะ ถ้ามัน stand ใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถึง100ไลค์หรือเปล่านะครับผมนะ โอร่าโอปิวเลยทีเดียวเชียวอะไรกันครับเนี่ย อันนี้ไปไหนอันนี้คือบอสปะ น่าจะเป็นถ้ำบอสนะผมว่า โอเคครับผมสำหรับแมป Generic jojo Bizarre Adventure Game นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันขอบคุณที่ทุกคนมารับชมครับ See you again next time ครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับบ๊ายบาย